สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอจับกระแสความร้อนของการเมืองโลก เมื่อมีคนต่างชาติคนหนึ่งได้ตั้งประเด็นว่าทำไมรัสเซียถึงรุกรานยูเครน เรามาลองฟังคอมเมนต์ของแต่ละคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าพวกเขาแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ เหตุผลที่รัสเซียต้องการรุกรานยูเครนคือการปลดประธานาธิบดียูเครนที่เป็นมืออาชีพ แล้วตั้งผู้นำคนใหม่ที่ฝักใฝ่มอสโก นี่ไม่ใช่เพราะมอสโกมีความรักเป็นพิเศษสำหรับชาวยูเครน รัสเซียไม่เคยเห็นชาวยูเครนเท่าเทียมกัน เพราะในสายตาของวลาดิเมียร์ปูติน และผู้นำเครมลิน ยูเครนไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่ากำแพงป้องกันสิ่งที่มองว่าเป็นการบุกรุกของนาโต ไปทางตะวันออกสู่ดินแดนในอดีตของสหภาพโซเวียต คำถามที่ใหญ่กว่าก็คือ เหตุใดปูตินจึงกังวลเกี่ยวกับการมีนาโตอยู่ข้างๆ เพื่อตอบคำถามนั้นเราต้องย้อนกลับไปในช่วงปีแรกๆของสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กองทัพของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้เปิดฉากโจมตีสหภาพโซเวียตอย่างไม่คาดฝัน การจู่โจมนั้นรวดเร็วและกระทันหันมาก จนกองทัพโซเวียตไม่ทันตั้งตัว แม้ว่าสหภาพโซเวียตจะมีกองทัพขนาดใหญ่ที่พร้อมจะตอบโต้การโจมตีของเยอรมัน แต่การปราบปรามทางการเมืองและการกวาดล้างทางการเมืองเป็นเวลาหลายปีทำให้มอสโกตอบโต้ช้าอย่างมหันต์ การรุกรานของนาซีในสมัยนั้น คือโซเวียตรัสเซียถูกมองว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าอับอายและกระทบกระเทือนจิตใจอย่างมากสำหรับชาวรัสเซียและกองทัพโซเวียต เสียชีวิตหลายล้านคน พวกเขาไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นอีก หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง สตาลินต้องแน่ใจว่าการโจมตีดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นโดยการตั้งระบอบโปรโซเวียตไปทั่วยุโรปตะวันออกที่ยึดครอง ที่เยอรมนีตะวันออกภายในปีพศสองพันห้าร้อยหก รัฐบาลโซเวียตเพิ่มความปลอดภัยเป็นสองเท่า ด้วยการสร้างกำแพงเบอร์ลิน จนกระทั่งกำแพงพังลงในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง รัฐบาลโซเวียตในมอสโกหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่ว่าจะถูกโจมตีและล้มละลายด้วยการใช้จ่ายด้านกลาโหมอย่างมาก ด้วยการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน และการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในอีกสองปีต่อมา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เชื่อกันว่าสหพันธรัฐรัสเซียใหม่จะไม่มีอะไรต้องกลัวการโจมตีจากตะวันตก มีการพูดคุยกันที่นาโต สัญญาว่าจะไม่ขยายชาติสมาชิกออกไปทางตะวันออก ซึ่งมันเป็นเรื่องโกหก ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาและสหพันธรัฐรัสเซียอยู่บนเส้นทางสู่มิตรภาพทางเศรษฐกิจและการเมือง ดูเหมือนว่าต้นยุค เก้าสิบ เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับอดีตสหภาพโซเวียต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสหพันธรัฐรัสเซีย ในเดือนตุลาคมของปีนั้น สงครามกลางเมืองรัสเซียครั้งที่สองแทบจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หลังจากเยลซินสั่งให้รถถังของเขาโจมตีทำเนียบขาวของรัสเซียที่ถูกปิดล้อม ปีถัดมาในเขตคอเคซัสทางตอนเหนือ สาธารณรัฐเชชเนียขู่ว่าจะแยกตัว เยลซินส่งกองทัพไปอีกครั้งเพื่อหยุดการกระจายตัวของสหพันธรัฐรัสเซียที่อ่อนแออยู่แล้ว มันคือหายนะที่ฆ่าชีวิตทหารรัสเซียหลายพันนาย ในช่วงเวลาเดียวกัน อดีตสาธารณรัฐโซเวียตหลายแห่ง เช่นเดียวกับรัฐบริวารก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการรับเข้านาโต ไม่มีใครสนใจรัสเซีย ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องสงครามเย็นครั้งเก่า ที่กลัวว่าจะถูกโจมตีจากตะวันตกก็กลับมา ในตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าสามแปด จรวดเสียงของสหรัฐ นอร์เวย์ ได้ยกออกไปเพื่อศึกษาแสงเหนือ ทุกประเทศรอบพื้นที่ปล่อยจรวดได้รับแจ้ง รวมถึงสหพันธรัฐรัสเซีย ข้อความดังกล่าวไม่ถึงหน่วยงานป้องกันประเทศรัสเซีย ผู้ปฏิบัติงานเรดาร์ของรัสเซียใกล้กับมอสโก พวกเขาก็สรุปว่าสหรัฐเพิ่งเปิดฉากโจมตี อี เอ็ม พี จากเรือดำน้ำนอกชายฝั่งนอร์เวย์ กองทัพรัสเซียทั้งหมดอยู่ในภาวะตื่นตัว และข้อความดังกล่าวส่งถึงประธานาธิบดีบอริสเยลซินในขณะนั้น เยลซินและผู้บัญชาการอาวุโสสองคนของเขาได้รับกระเป๋าเอกสารนิวเคลียร์โดยไม่โทรหาประธานาธิบดีคลินตันเกี่ยวกับเรื่องนี้ บอริสเยลซินมีเวลาน้อยกว่า หก นาทีในการสั่งโจมตีสหรัฐและยุโรปตะวันตก แต่เยลซินซึ่งโชคดีที่ไม่ได้เมาในขณะนั้น ปฏิเสธและรอ หลังจากที่จรวดได้รับการพิจารณาแล้วว่าไม่อันตราย กระเป๋าเอกสารนิวเคลียร์ก็ถูกปิดใช้งาน วิกฤตที่น่าสะพรึงกลัวสิ้นสุดลงแล้ว แต่ความกลัวการโจมตีของตะวันตกไม่ได้หายไป มันจะไม่มีวันหายไป และดำเนินต่อไปกับผู้สืบทอดของเยลซิน คือวลาดิเมียร์ปูติน วลาดิเมียร์ปูตินขึ้นสู่อำนาจในปี สองห้าสี่สอง เขาได้สืบทอดอำนาจประเทศที่เขายังสืบทอดระบอบการปกครองที่หวาดกลัวต่อการรุกรานของชาวตะวันตก ปูตินมีชีวิตในระบบโซเวียตและอดีตสายลับ เค จี บี ก็มีความไม่ไว้วางใจต่อชาติตะวันตกเช่นกัน นั่นคือเหตุผลที่การบริหารของเขาคือการกำจัดศัตรูทางการเมือง ที่ฝักใฝ่ชาติตะวันตก เขาสามารถพิสูจน์ความถูกต้องของระบอบเผด็จการภายใต้การป้องกันประเทศ สงครามรัสเซียยูเครนเริ่มต้นในปี สองห้าห้าเจ็ด หัวหน้ารัฐบาลยูเครนคนปัจจุบันเริ่มพิจารณาเข้าร่วมนาโตอย่างจริงจังเพื่อพยายามช่วยตัวเองให้พ้นจากการครอบงำของรัสเซีย ย้อนกลับไปที่มอสโก มีความตื่นตระหนกยูเครนเป็นอดีตสาธารณรัฐโซเวียตที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งอยู่ติดกับสหพันธรัฐรัสเซียหากคุณเข้าร่วมนาโตหมายความว่ากองกำลังของนาโตสามารถประจำการภายในยูเครนได้โดยตรงหลังรั้วของรัสเซียนั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สำหรับปูตินโดยสิ้นเชิง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจส่งตัวแทนไปยั่วยุและให้กองทหารรักษาการเพื่อทำให้ยูเครนตะวันออกไม่มั่นคง ปีแรกของสงครามรัสเซียได้บุกเข้ายึดไครเมีย ปูตินอ้างว่าประชากรของไครเมียโหวตให้รัสเซียผนวก อันที่จริงการไปเลือกโหวตเป็นฝ่ายเข้าข้างปูตินเท่านั้น การผนวกไครเมียในการยึดดินแดนส่วนเล็กๆเป็นชัยชนะเล็กๆน้อยๆสำหรับปูตินในปี สองห้าห้าเจ็ด แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีและอาสาสมัครชาวรัสเซียเริ่มตายมีข้อสงสัยอย่างมากเกี่ยวกับการแทรกแซงของปูตินในยูเครน เมื่อปีที่แล้วคนหนุ่มสาวชาวรัสเซียหลายพันคนเริ่มประท้วงประเทศเพื่อต่อต้านการปกครองแบบเผด็จการของปูติน และความประมาทของเขาในการจัดการเรื่องยูเครน ดังที่ฉันได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ รัสเซียกำลังจะตายในยูเครนและไม่ได้เพิ่มอาณาเขตใหม่ รัสเซียจะต้องรวมยูเครนเข้าไว้ด้วยกันอย่างสันติ ตอนนี้ยูเครนคิดจะเข้าร่วมนาโต้จริงๆ สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีไบเดนคือศัตรูของวลาดิเมียร์ปูติน หนุ่มรัสเซียหลายคนไม่อยากตามปูตินไปในขุมนรก น่าเสียดายที่พวกเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากเฝ้าดูและรอคอยเหมือนคนอื่นๆในโลก คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ในรัสเซียเพราะประธานาธิบดีของเราหมดความคิดของเขาแล้ว รัสเซียไม่ต้องการทำสงครามหรืออะไรทำนองนี้ แต่ในขณะนี้เราไม่สามารถควบคุมรัฐบาลของเราได้ นั่นแย่มาก ชาวรัสเซียจำนวนมากมีเพื่อนและญาติในยูเครน และตอนนี้รัฐบาลสามารถบังคับให้เราทำสงครามกับพวกเขาได้ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ รัฐบาลรัสเซียและพลเรือนของรัสเซียไม่ได้มีจุดยืนเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมา ง่ายมาก รัสเซียคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะรักษาพื้นที่ชายแดนของตนให้ได้ ซึ่งเป็นความขัดแย้งต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด รัสเซียจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ยูเครนมีสถานะเป็นรัฐกันชนระหว่างนาโต้กับรัสเซีย โปรดทราบว่านาโต้ได้ขยายไปสู่ยุโรปตะวันออกอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียต ปูตินวางแผนที่จะทำทุกอย่างในอำนาจของเขาเพื่อรักษายุโรปตะวันออก และนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของเขา สงครามได้เริ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นที่แน่ชัดอย่างมากว่าปูตินได้เปิดศึกสายฟ้าแลบที่ทำให้ยูเครนต้องตกใจ ทำลายแนวรับของยูเครนไปหลายทาง ขณะนี้กองทหารรัสเซียได้เข้าสู่พรมแดนยูเครนจากทุกด้าน รวมทั้งการโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกผ่านแหลมไครเมีย สิ่งที่ปูตินต้องการมากที่สุดคือ รัสเซียจะโค่นล้มรัฐบาลยูเครน และตั้งประธานาธิบดียูเครนคนใหม่ที่โปรเครมลิน พวกเขาอาจจะเก็บทหารไว้รอบๆเพื่อรักษาสันติภาพ รัสเซียและรัฐบาลยูเครนชุดใหม่จะเผชิญหน้ากับมาตรการคว่ำบาตร กองทหารรัสเซียส่วนใหญ่จะถอนออกไปเพราะรัสเซียไม่มีเศรษฐกิจที่ดี ที่จะบริหารทั้งประเทศ จะไม่มีการยึดครองของรัสเซีย จะมีรัฐบาลยูเครนที่โปรเครมลินแทน การตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดอย่างอัฟกานิสถานเป็นเรื่องคลาสสิก คอมเมนต์ต่อมา รัสเซียเชื่อว่าหากยูเครนเข้าร่วมนาโต้กองทัพของนาโต้จะช่วยยูเครน แต่คำถามคือทำไมรัสเซียถึงเกลียดนาโต้มากขนาดนั้น เพื่อให้เข้าใจสิ่งนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่านาโต้คืออะไร สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จากนั้นสหภาพโซเวียตปฏิเสธที่จะถอนทหารออกจากส่วนต่างๆของยุโรปตะวันออก เบอร์ลินยังถูกปิดล้อมในปี สองสี่เก้าหนึ่ง จากนั้นสหรัฐอเมริกาได้ก่อตั้งนาโต้ในปี สองสี่เก้าสอง เพื่อหยุดนโยบายการขยายตัวของสหภาพโซเวียต เมื่อนาโต้ก่อตั้งขึ้น ประกอบด้วย สิบสอง ประเทศ ได้แก่สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส แคนาดา อิตาลี เนเธอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก นอร์เวย์ โปรตุเกส และเดนมาร์ก วันนี้นาโต้ประกอบด้วย สามสิบ ประเทศ นาโต้เป็นพันธมิตรทางทหารซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำงานเกี่ยวกับนโยบายความปลอดภัยร่วมกัน หากต่างประเทศโจมตีนาโต้จะถือว่าเป็นการโจมตีประเทศสมาชิกที่เหลือ และประเทศสมาชิกนาโต้ทั้งหมดจะช่วยปกป้องประเทศนั้น ทำไมรัสเซียถึงเกลียดนาโต้ หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง โลกถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม มีสองมหาอำนาจ หนึ่งคือสหรัฐอเมริกา และอีกหนึ่งคือสหภาพโซเวียต ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สหภาพโซเวียตล่มสลาย จากนั้นมีการสร้างประเทศใหม่ สิบห้า ประเทศ ได้แก่ อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน เบลารุส เอสโตเนีย จอร์เจีย คาซัคสถาน คีร์กิสถาน ลัตเวีย ลิทัวเนีย มอลโดวา รัสเซีย ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน ยูเครน และอุซเบกิสถาน มหาอำนาจเดียวที่เหลืออยู่ในโลก หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตคือสหรัฐ ตั้งแต่นั้นมา ขอบเขตของนาโต้ที่นำโดยสหรัฐก็เติบโตขึ้น ประเทศที่ถอนตัวจากสหภาพโซเวียตได้เข้าร่วมนาโต้ ในปี สองห้าสี่เจ็ด เอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนียได้เข้าร่วมนาโต ในปี สองห้าห้าหนึ่ง จอร์เจียและยูเครนได้รับเชิญให้เข้าร่วมนาโตด้วย อย่างไรก็ตามทั้งสองประเทศไม่สามารถเข้าร่วมนาโตได้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียคัดค้านการขยายตัวของนาโต ในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ปูตินกล่าวว่าเราได้แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าการขยายตัวของนาโตสู่ตะวันออกไม่เป็นที่ยอมรับ สหรัฐยืนอยู่หน้าประตูบ้านของเราพร้อมขีปนาวุธ สหรัฐจะรู้สึกอย่างไรหากได้นำขีปนาวุธไปติดชายแดนแคนาดาหรือเม็กซิโก ในขณะเดียวกันว่ากันว่ามีช่วงเวลาที่ปูตินต้องการรวมรัสเซียไว้ในนาโต แต่ตอนนี้ปูตินเกลียดนาโต ตุรกีเป็นสมาชิกของนาโตซึ่งมีพรมแดนติดกับเอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย และรัสเซีย หากยูเครนเข้าร่วมนาโต พรมแดนของรัสเซียจะถูกปิดล้อมอย่างสมบูรณ์ คอมเมนต์ต่อมา รัสเซียทำตัวเหมือนแฟนเก่าขี้หึงที่ไล่ตามอดีตแฟน กลัวว่านางจะมีความสุขเสียเอง ว่าเธอจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ว่าเธออยู่ได้โดยไม่มีเขา โดยส่วนตัวแล้วเราทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งกับเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย เพราะเราทุกคนต้องการแสวงหาความสุข เรามีสิทธิ์ทำเช่นนั้น นี่คือหลักการของอุดมการณ์ตะวันตก ชาวยูเครนกำลังทุกข์ทรมาน ผู้คนกำลังหนีจากเคียฟเป็นฝูง ไม่ได้มาจากรัฐบาลยูเครน แต่มาจากความรุนแรงของรัสเซีย คอมเมนต์ต่อมา มีเหตุผลหลายประการที่ฉันคิด ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ยูเครนและรัสเซียมีมรดกร่วมกัน เคียฟเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมมากที่สุดสำหรับชาวรัสเซีย ยูเครน เบลารุส และรัสเซียเป็นส่วนสำคัญของสหภาพโซเวียต ซึ่งในที่สุดก็กลายเป็นเอกราชในปี สองห้าสามสี่ ความสำคัญทางเศรษฐกิจ ยูเครนมีความสำคัญต่อรัสเซีย เนื่องจากยูเครนมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมากมาย เช่น เหล็ก ถ่านหิน ไทเทเนียม เป็นต้น ประชากร พื้นที่ที่ดินของรัสเซียใหญ่ที่สุดในโลก แต่มีประชากรน้อยกว่าหลายประเทศอย่างมาก หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านคน ดังนั้นฉันคิดว่ารัสเซียต้องการแรงงานจากยูเครน เหตุผลที่สำคัญคือ อำนาจ นาโตซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านสหภาพโซเวียต ได้รวมประเทศเพื่อนบ้านในแถบบอลติก อย่างลัตเวีย เอสโตเนีย ลิทัวเนีย และอดีตสหภาพโซเวียต อย่างจอร์เจียไว้ด้วย ดังนั้น รัสเซียจึงไม่สามารถเสียยูเครนให้กับสหรัฐอเมริกาได้ เนื่องจากประธานาธิบดียูเครนหลายคน รวมถึงประธานาธิบดีเซเลนสกี้แสดงความสนใจที่จะเข้าร่วม รัสเซียจึงไม่มีทางเลือกนอกจากจะบุกยูเครน นัยสำคัญทางภูมิศาสตร์ ยูเครนมีความสัมพันธ์ทางภูมิศาสตร์สำหรับทั้งรัสเซียและสหรัฐอเมริกา เนื่องจากยูเครนมีพรมแดนติดกับรัสเซีย และปัจจุบันเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ภูมิศาสตร์ค่อนข้างสำคัญเช่นกัน เหตุผลที่รัสเซียให้มา นาโต้มาถึงหน้าประตูแล้ว พวกเขากำลังส่งกำลังทหารที่ชายแดนในประเทศแถบบอลติก ดังนั้นพวกเขาจึงโจมตียูเครนเพื่อความปลอดภัยภายใน ปูตินยังขอให้นาโต้ลงนามในข้อตกลงที่นาโต้จะไม่เพิ่มอดีตประเทศสหภาพโซเวียต แต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ตกลงกัน ในอดีตยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย ตามที่ประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่า นี่ไม่ใช่สงคราม แต่เป็นปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเพื่อความปลอดภัย ฉันรู้สึกเสียใจอย่างมากสำหรับยูเครน นอกจากนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังได้รับความเคารพอย่างมากจากฉัน อย่างน้อยก็เพราะว่านโยบายการตัดสินใจของเขาอาจส่งผลย้อนกลับ แต่ในฐานะผู้นำที่แท้จริง เขายืนหยัดเพื่อประชาชนของเขา คอมเมนต์ต่อมา พูดง่ายๆนะ ความขัดแย้งยูเครนเป็นความล้มเหลวอีกประการหนึ่งของการทูตที่ไม่เรียบร้อยของประธานาธิบดีไบเดน อดีตประธานาธิบดีทรัมป์พูดถูกต้องว่า ถ้าฉันยังอยู่การบุกรุกของรัสเซียในวันนี้คงไม่เกิดขึ้น มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น ไบเดนทำให้มันซับซ้อน คอมเมนต์ต่อมา ปูตินจำเป็นต้องหันความสนใจของพลเมืองรัสเซียออกจากเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ คณาธิปไตยที่ทุจริต และความล้มเหลวของความเป็นผู้นำ ปูตินแค่ต้องการวิกฤตที่ดี ซึ่งเขาสามารถแสดงตนเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งได้ ปูตินเข้ามามีอำนาจผ่าน เค จี บี สำหรับเขาแล้ว การเสียสละทหารเกณฑ์อายุน้อยๆ ของรัสเซียจำนวนหลายหมื่นคน และพลเรือนต่างชาติหลายแสนคน ถือเป็นการเสียสละเพื่อให้ชาวรัสเซียรวมกันเป็นหนึ่งภายใต้การนำที่เข้มแข็งของเขา คอมเมนต์ต่อมา ประการแรก รัสเซียถือว่ายูเครนเป็นส่วนหนึ่งของขอบเขตอิทธิพล ยูเครนเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจที่เลวร้ายบางอย่างของเครมลิน ได้ผลักดันให้ยูเครนเรียนรู้แบบตะวันตกมากขึ้น ทำให้รัสเซียรู้สึกถูกคุกคาม พวกเขาไม่ต้องการให้ยูเครนเข้าร่วมกับนาโต้หรือ อี ยู มันไม่ใช่การตัดสินใจของรัสเซีย ยูเครนเป็นประเทศเอกราช รัสเซียก็ไม่พอใจกับการขยายสหภาพยุโรปและนาโต้ตะวันออกไปสู่อดีตประเทศลูกโซเวียต เช่น โปแลนด์ โรมาเนีย บัลแกเรีย และประเทศอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีปัญหาว่าเศรษฐกิจของรัสเซียไม่ดี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก รายได้ต่อหัวของพวกเขาอยู่อันดับที่ แปดสิบเอ็ด ของโลก ปูตินเป็นเผด็จการที่มีประสิทธิภาพและต้องการทำให้ประชาชนของเขาอยู่ในแนวเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมา เนื่องจากปูตินไม่ต้องการให้ยูเครนเข้าร่วมกับนาโต เนื่องจากเขารู้สึกว่าเป็นการกระทำที่เป็นปรปักษ์ต่อพวกเขาโดยตรง ฉันคิดว่าประเทศใดก็ตามที่ต้องการประชาธิปไตยควรได้รับอนุญาตให้มีสิทธินี้ แต่ปูตินและกองทัพรัสเซียจำนวนมากรู้สึกแตกต่างไปจากนี้ ฉันแค่หวังว่าความขัดแย้งจะหยุดลงก่อนที่มันจะกลายเป็นความขัดแย้งขนาดใหญ่ ฉันมีเพื่อนมากมายในรัสเซียที่ไม่เห็นด้วยกับผู้นำของพวกเขา แต่ก็เหมือนกับประเทศอื่นๆนั่นแหละ ผู้คนต่างยืนเคียงข้างกันในขณะที่ผู้นำทำสิ่งที่เขาต้องการ เพื่อประโยชน์ของผู้บริสุทธิ์ ไม่ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในประเทศใด ขอให้เรื่องนี้จบลงโดยเร็ว มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ บัลแกเรีย สาธารณรัฐเช็ก เอสโตเนีย อดีตเยอรมนีตะวันออก ฮังการี ลัตเวีย ลิทัวเนีย โปแลนด์ โรมาเนีย และสโลวาเกีย ล้วนเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปและนาโต เมื่อถึงจุดหนึ่ง ประเทศเหล่านี้ตัดสินใจว่าความมั่นคงในอนาคตและความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของประเทศตน จะได้รับสิ่งที่ดีกว่า โดยการกระชับความสัมพันธ์กับตะวันตก นั่นทำให้รัสเซีย เหลือเบลารุสและมอลโดวา จึงทำให้ดูไม่ดี เมื่อยูเครนเริ่มเคลื่อนไปทางตะวันตก ประธานาธิบดีปูตินก็ก้าวเข้ามา ไม่ว่าประธานาธิบดีปูตินจะมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับสหภาพโซเวียตที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ หรือสมัยพระเจ้าซาร์รัสเซีย ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ก็ตาม วิธีการของปูตินก็ใช้ไม่ได้ผล และทำให้ประชาชนรัสเซียต้องเสียค่าใช้จ่ายในระยะยาว นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศที่ถูกทำลายล้าง ในยุโรปไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จของนาโตและสหภาพยุโรปเป็นเครื่องยืนยันในเรื่องนี้ ไม่มีองค์กรใดที่สมบูรณ์แบบ ถึงเวลาที่ประธานาธิบดีปูตินจะทิ้งทิฐิ รัสเซียและคนรัสเซียสามารถได้รับประโยชน์จากการค้าขายและความสัมพันธ์ที่เปิดกว้างกับตะวันตกมากขึ้น สหภาพยุโรปไม่ใช่อุปสรรคและนาโตก็ไม่ใช่ภัยคุกคาม สมาชิกของสหภาพยุโรปและนาโตมีความเหลื่อมล้ำกันมาก และไม่มีประเทศใดในสหภาพยุโรปที่เต็มใจละทิ้งความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรือง เพื่อดำเนินการทางทหารต่อรัสเซีย หากไม่เป็นการยั่วยุ ผู้นำยุโรปทุกคนต้องการหลีกเลี่ยงการปฏิบัติการทางทหารที่อาจนำไปสู่สงครามขนาดใหญ่ นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ยุโรปได้เห็นความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เคยมีมาในศตวรรษก่อน รัสเซียและชาวรัสเซียสามารถได้รับประโยชน์ ประธานาธิบดีปูตินต้องขึ้นเครื่องและลืมวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของเขาเกี่ยวกับอำนาจของซาร์ สหรัฐจำเป็นต้องต่อหลังสมาชิกนาโต แล้วปล่อยให้พวกเขาขับเคลื่อนด้วยการเจรจากับรัสเซียเป็นแนวทางเดียวที่สมเหตุสมผล ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ของชาวโลกชาติต่างๆต่อประเด็นที่ว่า ทำไมรัสเซียถึงรุกรานยูเครน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ